จับคนเบิ่งก่อนนะ ฮะ อยู่ใช่
เสียงฉะนั้นหวานๆอยู่
เบิ่ ง ฮะ
อ๋อเกือบถึก
ตาย
อ๋อ
ไปเด้อ
สบายดีเด้อป้าลุงวัดทุกคนทุกคน อ้าเพิ่นเพิ่นรีบดึงท้องเพิ่นออกเฮ้ย <laughs> นางงามเพิ่น สบายดีก็ลูก ได้ยินบ่แม่เว้านี่ ฮะ เฮ็ดเว้าเป็นแนวอื่น โอ้ย
ว่า
หืม
กินบ่ไม่พักเธอนี่
เอาฉันบ่ได้บอกว่าฉันสิกินเบิด
เอามานี่
ฉันบอกว่าเอามานี่บ่
ฉันบอกว่าว่ามาหน่อยซื่อๆ
เพราะหน่อยที่เธอคิดว่าอย่างแบบไปเรียนกินบ่อิ่มบ่ยังทุกอย่างเลยนะ
พอแล้วฉันของนี้ฉันบ่ได้มากินผักอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ท้องแล้ว
ทำนองนี้ได้
สบายดีเด้อ
สบายดีว่าทุกคนทุกคนเด้อเนาะป่าลงเลย บ่ได้มีอย่างดอกนั่งกินกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน
สนุกสบาย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย แม่นบอกสนุกแน่นอน
เรียงวะ เรียงวะ
สนุกเสวยบ่ สวัสดิ์เสวย สวัสดิ์เสวยบ่
<laughs> จีว่าก็ยังว่าเป็นที่บุญ ใช้ไพ่ติดอะบ่น่ะไป
เดี๋ยวไม่ใช่ไหม
อ๋อยังนะ
โอ้ยก็จะไม่ได้อยู่ดีๆกับนางตำแล้วลูกชื่อแตกเลยบาดนี่
เออ เด็กน้อยขี้ดื้อเหรอ เก่งอะลีเนาะ
ยังยางตำ
เก่งอะลีลูกไพ่นี่บ่
อย่าทดสอบเบิ่งละ
ว่าอันเก้าอี้มัน มันฉีเหนียวอยู่บ่ติ
อ้าวลูกหลานที่ดื้อนี่
อย่าเข้าไล่หอมติ
บ่
บ่จะเงินนั่นจะเงินหนีเลยบ่นั่งเลยเก้าอี้
ยังอยู่วะนี่
จะไม่กายอยู่หันนะฮะ
เลือกหัวตำกันไหน
อืม
มากันนั่นเด้อสิเก็บไปงอดเด้อ
เออ
ไปมาเฮ็ดนี่เหนียวแท้นี่เหรอ
กี่เคบเด้อกี่เคบไม่งอดเด้อห่านนั่น
เอาน้องบิวถอดน้ำข้าวกินเลย
เฮ็ดหยังกินนี่นะ ไม่อ้วนเห็นนะสบายดีก่อน โอ้ ไปเห็ดฉันลูกมันไม่งามเลยนะมันไม่งามนะพิงกี้มาแม่ไม่กี่เคบไม่งอดอะฮะ เต้พิง
มันใส่
หน้าไปกดไปมีเจาะจัง
อืม วิววิว วิว
ฮะ
วิววิว
เป็นยังคือมือฮอด
วิว วิว
ฮะ
วิวลิ
แม่มาไล่วนเวียนวนเวียนอยู่นี่
วิว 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 วิวลิ โอ้ย
ใส่เกิบข้างนึงก็ไม่บอก
อย่ามาอมนะฮะฮานว่าแล้ว โอ้ตายคนเฮานี่ ของจะต้องอยู่ใส่เก็บมาอมรถ อย่านะบิวเปื้อนนะ
แม่แม่น้อยบอก
<laughs> เพื่อนขี้นกได้ลูกเอ้ย เจ้าบ่ขี้เดียดว่าขี้
ว่าแล้วลูกหนักมาข้าวไปนะฮะ
เจ้าบ่ขี้เดียดว่าขี้นกกระจาบนะฮะ อ้าเป่าจนนั้น แขวเหียนเพิ่นสิโลดบ่โลดแล้ว น้อยเดียวนึง ฮะ น้องเจนเป็นยังไง ฮะ
เอานมอยู่ตัวพี่เอานมมานั่งเลยลูก
เอานมให้น้องหน่อยลูกนมให้น้องเจนนะ
น้องไหนลูกหลานไว้
ยิงบ่คือวิวนี่ ยิงคือเก่าหาเงินชงให้น้องไม้เดินบ่จะ
มาลูก มาลูก
บิวนี่คนเก่งอ่ะ โอ้โห
ให้ตัวน้องคนน่ะลูก
พี่พี่พี่เมื่อเอ็นพี่
มามา
เมื่อเอ็นพี่
โอ้มันหาตัวน้องนี่เด็ดอยู่นี่ อันนี้
แฮ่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 
อืม เดี๋ยวก่อน
อย่าดื้อร้ายลูกหลานเลย
แหม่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  แหม่แหม่แหม่
ไม่ ไม่พาเมื่อดื้อ ลูกถิ่นดื้ออยู่บ่ บ่บ่
บ่ได้ดื้อจักคน
ไม่ไปดื้อ
อืม
ไปดูความมันตอบก็เลย
มีแต่คนฮู้ฮู้
ตอกไล่ไล่ตอกแล้วมาเลย
มีแต่คนฮู้ ตอกแล้วมันก็หัวเราะดิ
อย่าถอกได้อย่าถอกได้เดี๋ยวมันเปียกเชื่อเจ้า
พิงกี้
คุ้มมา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 
พิงกี้ขี้เด้อ เดี๋ยวจะเอาทั้งหลังลงหัวเพิ่นสิพาดพื้นเฮ้ย
แม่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 บนะแม่บนะ
เออเพิ่นว่าแม่บุญหน้าแม่บุญหน้าก็ได้
คุ้มมาคุ้มมา มันจะไม่ลูกคือดื้อ แม่บ่ได้แม่บ่ได้สอน
ตัดห่างปล่อยวัด
ส่งไปเรียนไม่ได้ส่งไปดื้อ
เฮียนดื้อดิ
อืม
อันนี้ไปเฮียนไปเฮียนดื้อ เขาให้เฮียนหนังสือตัวเฮียนดื้อ นั่นแหละอัน
ไปแล้ว
อืม
ไม่เอากู
มีแต่คนเฮียนดื้อไม่ได้เฮียนหนังสือหนังสือดิ
ป้าน้องพิงเฮียนดื้อ
อืม
อ้าวอ่ะป้า
มึงแน่มึงแน่มึงแน่เงิน มึงแน่มึงแน่อันนี้เพิ่นสิล่มนะ
อย่ามาดู
อย่าแม่อย่าแม่มันล่มนี่นี่ เบิ้งสิดึงคนล่มก่อน
เออนั่งลง อ่านอนลงโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาสารแล้วปูก็ไม่ได้ว่ะนี่ตายแล้ว
ไอ้จู เอาตะพื้ตะพื้สวย
จะมียังอันนี้
กูก็ได้ยามองสีเหลืองนี่มาย้อน
มองมอง
ยามองสีเหลืองนี่มาใช่ปะ อ้าวเฮ็ดยังบัดนี้ พี่กี้ออกมาไหม เขาเหยียบหัวนะฮะ
อย่าไปแล้ว ไปชนเด้อไปเด้อ เบิ้งไม่ยังอีดำนี่นะฮะ เบิ้ง
อย่าเหยียบมันเลย
เหยียบเลย อ่าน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 เอาแล้วบ่เชื่อ
กดกี่ทั้งสิ
กูด่าใครมาคุณเบิ้งไงอยู่ดิมาคุณ
โอ้ผู้ผู้ผู้ไฟมาล่ะ ไฟมาสองสามคนผู้
เออกระทึกนึกน้องอยู่
อืม อืม
เสียงสนั่นหวันไหวเด้ย ม้วนมวนเด้ย
ยังปิดไก่บ่หรือยังเคยอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
อืม เบิ่งนู่นยังเมนพี่ไก่นี่ยิงที่
ปิ้งหมูบ่
เบิ่งนู่น
เอาไปสิบ่ได้มาให้เฮาบ่
อ๋อไปเบิ่งซื้อว่าปีหยังอีซื้อ
บ่เบิ่งแล้วกัน
มาฉันมาพี่มามาเรียกลูกสิมา มาเรียกลูกสิมา
ที่ไปเบิ่งเองก็ โอ้ยเหนียวแท้อันนี้น้ำมะพร้าวบ่ บ่ ใช่นั้นไปใส่แหละ
เอาหน้าสิ้นย่างไปให้ไว้ประตู
อืม เจ้าย่าง
ย่างไว้ให้สิ้น
ย่างไว้ให้น้องชาย
ไม่ใช่ละ
น้องชายละน้องชายโทน
ผู้ซับตกได้นี่ ใช้บาทใช้โทษ
อืมบ่มีไผกินเนาะฮอทดอกนี่ฮอทดอกก็ย่างฮอทดอกก็ย่างนี่บ่มีไผกินเนาะ
ก็สิกิน
งาม
แต่ยังเป็นมะเร็งครับเราผลึกอยู่
เฮ้ย ยันเป็นมะเร็ง ฮะ
ไปแม่ไปเอิ้นเจ้าล่ะ
ตื่นเลย
ลูกลูกบอกกันเลย
หาคนเลย งามปะ
สวยงามมาก
มาสิถ่ายรูปให้นี่
ไป
อืม
no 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 บ่แม่แม่บ่เอาในเนี้ยดูหาสิไพ่ได้อายแน่
น่ะ
เอาขี่ไก่ใส่พ่อ
มาจะเอานี่ใส่เห็นไหม
ขอปิ้งยังมานั่น
เฮ้ย
มันน่ะคือวางอยู่โต๊ะบ่ยันมากินแท้
เพราะว่าคือดอกไม้เลย
เอาไม่น้ำดีๆนะ
แม่นบ่
มึงดูฮะ
มาใหม่บ่
ว่าดอกไม้ บ่ลูกเป็นมุกอยู่ลูก
เออ
เนาะเอาไม่น้ำดีๆเนาะ
ละลูกเป็นมุกอยู่
ลายขนาดนั้นบ่ย
เอานี่นะมันไปกินเนาะ
อืม พิงกี้เจ้าคือขี้ดื้อแท้ลูก ฮะ เจ้าคือขี้ดื้อแท้
น้องบิวอยู่เลยเนาะงามนะ
สบายดีป้าลุงแหละ
สวัสดีปะลุง
อืมเบิร์ดชุกูชุโคตเด้อบอกก่อน บุญมาเอาช้ำนั่นก็ยังพอเลยนะ <laughs> จะเอายังไง
นางผิงเอ้ยแม่บอกว่าจังไรลูกละ
พิงพิงหมดหมดหมดลูก no no no
อืมบ่
เออ เออกินบัดนี้ลูก
ฮะ
กินบัดนี้ กินใส่เป็นนัวเลย
เพื่อนน่าสิกินนะ
เนาะ เอามือมันยัดใส่ปาก
ดื้อดื้ออยู่แต่บ่กินอันแนวนั้นนะ
อืมแต่หุบใจดิ
อืม เบิ่งหน้าคิดได้แฮะ
เช็ดได้มือเช็ดได้ ให้แม่บุญเช็ดมือก่อน
ลูกไผ่เด้คือขี้ดื้อเท่านี้
อืม
แม่นอยู่บ่ลูก
งามจับดี
บ่ข่อยคือบ่ได้อันน่ะผลิตมาแบบนี้นี่บ่
คนงามจับดีแม่งคือขี้ดื้อแท้บ่
แม่นเสร็จ ลำเบิด
ชื่อชื่อดำปีปี้ดิ เออ
บ่มีไผอยากให้ลูกดื้อหรอกแต่ละคน
จัดเพิ่น มันขี้ดื้อนะมันสลาดนะเฮ้ย เด็กน้อยบ่ดื้อนั่งคงมกอยู่กับ
จะแต่เบิ่งนี่เธอเธอจะท้อง
ว่าหยัง
ก่อนพากันหัวก็มันก็ติดสไตล์
ฮะ เบิ่งหยัง
ให้นั่งคือให้ให้นะ
นางว่า
นายเงินนะเจ้านะอยู่นี่อยู่อยู่นี่กับมานะเมื่อกี้นี่
อืมเบิ่งฮะ
จะเบิ่งจะเบิ่งนะหน้าคนอื่นเนาะ
อ๋อเออแม่นไผเนี่ย
ก็พอน้ำยิ้วแต่ว่าก็
บ่แม่นไผเอาอัน
บ่เจ็บ
อันเอาลงอะไร
อ่า
อ่าข่อยนึกว่าภาพเขาตัดต่อได้
เอาแต่ไม่ได้ว่าเบิ่งตึงโตกระปุงกระเป๋านี่แม่น
เอออันเดียวอยู่แต่ว่าหนาเลย
ชงเจ๊กนี่แต่ว่าหน้านี่
คือเฮ็ดเบคือยุ่ยเฮ็ดให้กว่าหนาอัน
คือคือผู้เฒ่าแต่สีเหลืองสีเหลืองนะ
เออ บ่ได้คือจักดีนะเบิ่งว่าฮะ
เด้เนี่ยโอ้ยพอน้ำยิ้วเลย
ข่อยว่าอันภาพ
แต่หัวก็ว่าเงิน
ภาพเขาตัดต่อบ่ข่อยว่านี่หน้าก็บ่ได้แม่นหน้ามันจักดี
อ่า
ไอ้อันป้าจ้อยเด้อันแม่นบ่บ่เตียงอันนี้เพิ่นว่า แบบหน้าแบบ เฮ็ด เบิ่งไหม
เออเห็นอยู่
เนาะ
น่ะพี่เออดิ
คือคนเฒ่าแต่สิไดนี่ ซ้ำรุ่นผู้ตู้ผู้
อืม ไปเบิ่งสวยเบิ่งป้าพิมพ์เนาะวันนี้นะ
มันเป็นน้ำกล้องบ่หรือว่าจังได
เอาคนอื่นได้จ้ะ
จากแล้วมันคือเป็นใช่ไหมมันคือบ่ได้เป็นนะ
อันนั้นน่ะคนอื่นเบานุ่งเบานุ่งเบาเจ็บเนาะแต่ก็เบายังไอ้คนนี้นะ
ก็เลยว่า
บ่ได้เป็นคนอื่นสามคนบ่ได้เป็นแต่ปัญหาพอน้ำอยู่เป็น
อืม ให้กว่าคนเฒ่า ผีเขาสิงร่างบ่
ว่า
อืมมะเขือมันย่างอยู่บุญเบิ่งแน่
มาเด้อมาเด้อพี่ดิเอ้ย เป็นชิ้นย่างย่างชิ้นเด้อ
โอ้ย
ให้ขายอ่ะ
ยินบ่
อืม
มันดีบ่
ลูกอันนานั่นนะลูกสตาร์นะ
นั่นแหละนะดี
อืม
แต่ว่าบ่เบิ่งบ่แม่นเนาะ
คือแต่คือเบิ่งหนังคือ
ตายค่ะ
สตาร์น้องมัน
น้องดีเลย
ดี
แต่ว่าอ่านมันเมื่อก่อนในในนึงกี่นี่ทางแม่น
อ๋อดีนั่นบ่
เออดีตา
มีมีมีน้องผู้น้อยเนาะ
มี
เออน้องผู้น้อยน่ะแม่นแต่นาดีเด้อบ่แม่น
สองคน น้องมันสอง
ให้มาน่ะอยู่ดีว่านี่
เอาอะไรมา สบายดี
สบายดีเด้อ
ย่างหน่อไม้อ๋อหน่อคม อื
ทำไมเวียงจันทน์บ่
ม หน่อคมได้
นอกคมหน่อย
น้องคม
หน่อคน
บ่อยู่ทางเหนือน่ะสิมีลายเนาะหน่อไม้นี่เนาะ
ว่าให้แจ้
หน่อคน
นอกคนบอกไม่นอกคมบอก
หน่อขม
ว่านอกคน
เอานี่ข่อยแถมให้
ทานกล้องเพิ่น
ข่อยว่าปิ้งไก่ได้กินนี่นะ
พี่ไก่ไฟบ้าไว้โต๊ะเราน่ะมาบ่กินบ่หั่นน่ะ มันมันคือกันบ่กับไม่อ้วนอันว่าหน่อไม้นั่นน่ะ
ฮะ
อ้วนหน่อไม้เวียงจันทน์น่ะ
ฮะ อืม
มาแต่มาแต่พุ่นแน่นี่กะ
นอกคมหั่นแหละนอกคม
รุ่นบ่
มัน ขอบใจ
เออ
เป็นอะไรบ่เออ
ต้มจืดเลยลิเนาะ
อืม
แบบต้มจืดอันใช้กระดูกหมูนะ
เออมาต้มให้
ฮะ
มาต้ม
ต้มไม่ใช่มันสิได้อยากว่าพื้นที่ซื่อ ว่าพื้นว่าบ่ได้อยากต้มจืด
ถ้าแกงเราไม่ต้องหนีน้ำ
เออ
อืม
มันขมแห้ง
ไม่ต้องนิ้นเห็นบ่
มันบ่ขมบ่
ผมผมหน่อยว่าห้องกับบ่เห็นเราต้องนิ้น
บ่ ต้มจำแจ่วแล้วแหละ
ต้มจะเกลือเป็นนัวเอาเนาะ
อืม
เออ
แบบนั้นแหละ
ต้มต้มแบบต้มจืดนะ
เจิมเจิมเจิมแล้วก็เพิ่นก็จืดแล้ว
อืม
แซ่บแซ่บกัน
เย็นอ้ายลูก
ใช่เห็นเพิ่นให้ละคิดน้ำยางแล้วเพิ่นเพิ่นเผาไข่อะบ่
อืม
แล้วก็มาแกะจิ้มกับอันน้ำพริกกันได้
บ่ จักแล้ว
ทำไมนี่เลยเนาะ
ทำไมนี่แหละทำไมแม่นอคุมเนาะก่อน
ก็ บ่เคยกินเลย
ครั้งแรกเลยนี่นะ
อืม
เราจะได้กิน
แบบที่เราอ้ายน่ะเนาะให้นะ
เราจะได้กินน้ำเมาเรื่องกับไม่ได้กิน
อ่า
เน่าก่อนปีหน้าเด้อเหรอปีนึงมีเทื่อนึงบอกเรานะ
เออปีนี้เป็นหนึ่งเลย
มันถึงโพดแล้ว
อืม
ไปลงไปเอารถ
เอาไง
เอาอยู่เวียงอยู่อยู่บอนเราพุ่นแล้ว
ดงนึกคือ
ขึ้นบ่
ตีวะ
ขึ้นตัว
จากแล้วเนาะ
ตีได้ว่าไปอ้วน
ถือว่าลงจากเฮือนก็คือว่าลงได้ข่อยนะ มึงแน่ตีนนะ
เอาเมื่อไป
โอ้เนาะลูกยาย
เอ้ยไปใส่วะเอ้ยมัน
โอ้ในก็
บ่ในอ้ายมีแต่กี่พุ่นนะ ยืนเลย
เอาถูเอารถนะ
แล้วกัน
พากันไม่แหละ ขี่รถไฟฟ้าบ่
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าไป อ๋อ
ฟ้า
ไปก็แม่น้อยนะครับ
ร้านน้อย
คุณนี่ซื้อยังนะลูกสาวลูกวาววันทำบ่
หน้านี่หน้า
อืมนี่น่ะ
แม่อยู่ไทยเนาะ พ่ออยู่บ้าน
บ่
ไปทำกัน
เอาไปไทยเลยไม่ได้ไปไทย
หืม
อยู่บ้านน้ำกันเนี่ย
ลูกว่าเราบ่สบายเศร้าแล้วแม่ตัวน่ะคือ
เออเออมันไปอยู่อยู่ห้องหมออยู่ตอนนี้
ตอนนั้นคือว่าตอนนั้นคือว่าไปไทยบ่คือเออ
มาแล้ว มาพักได้หลายเดือนเติบ
มาแต่หึงแล้ว อืม
อืม
รีบได้บ่
อยู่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 
คนมันบ่ใบ
อืม
เออตอนนี้อยู่โมงตอนนี้
อ๋ออันตรายอยู่เนาะ
ไข่มันนี่ออย
มันเก่าอันติ
เออไข่เต้าเดิบนี่มันเป็น
อืม
เออ
แห้งบัด
อืม
เป็นหายา
ตอนนั้นเราปิดแล้วเราเศร้าอะดิ
หายา
โอ้เพิ่นบอกง่ายเนาะ
ปลายมือ สิบสี่สิบห้ามือ
บอกอ่อนบ่เฮ้ย
อืม
สิบสี่สิบห้ามื้อเลยอะไข่มัน
แต่ว่าเราก็เนาะเราก็ไปยังได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะเฮ้ย
เนี่ยละเช้าเราไปหายังไม่ใช่หนีบัดนี้ใช่หนีเบิดกับประมาณ
อืม
เป็นอีกดิ
เป็น หนีเต่า
อืม
โอ้ยไว้ชุ่มได้ดีกว่า
แต่ว่าลูกเออมอสปายมันไม่ไปเนาะ
ไว้ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปใช่
อืม
อยู่บ้านเบิดนะ
อืม
เอออยู่ดีเลยนะ อืมจะไม่ติดเอื้อยแล้วกูอย่างนั้นนะฮะ
เบิ่งแน่หมักเขือนะยำยางอยู่
ดกจังเต้
แข่งกี่วันเลย
อืม
ฉีดยาว่าของพี่ไอ้มังคุอันนี้
บ่
ฉีดฉีดยาอันอะไรนะฮอร์โมนน่ะบ่ได้ฉีดบ่
บ่ฉีดหยัง
รู้เลยสิอย่างเลย
เอองามเนาะ
หมักพริกกะหลายๆแล้วดอกเจ้า
แล้วบอก
บ่จิเมื่อหรอปะ
เฮ็ดหยัง
เมื่อนะ
เออ เบิ่งก็เมื่อแล้วอยู่หยัง
เมื่ออาบน้ำเข้าห้องสบาย
นอน
นอนดิอยู่ห้องไม่ดื้อเลย
เออแม่นแล้ว
อยู่คนเดียวดิ
กันอยู่ดีกับแม่ยังจะไปใส่บ่
อืม
อยู่ในห้องไผแน่ติ
อยู่ข้างนอกนะมัน
แบบวิวตะกี้ได้ตอนน้อยๆเนาะ
ข้านเก็บ
อืม
ต้องเข้าห้องแน่ถ้าว่าเอากล้องลิ้นกลับไปลิ้นเนื่องนี่แม่ลิ้นโทรศัพท์เซ้ยลูกก็ลิ้นกล้องลิ้นขายสิบพันนะแม่สิบพันเท่ากับโรยโรยน้ำก็ได้แล้ว
เออ อยู่ข้างนอกสิเขาได้เบิ่งเด้
แบบ แบบนั่งวิวดิ
อืม พี่ก็อยู่หอ
ได้ไปเฮือนป้าจอยมาแล้วบ่
ไปมาแล้ว
เออ
มาแต่พุ่นได้ยิงมาพี่เลย
อืม
หายเลาะเลยติ
แม่ เป็นประจอยเพื่อนเมียลุงหนวด
เออ
แล้วก็แวะเพื่อนขบุญนี่มาต่อพี่ค่าย
เอาแล้วเป็นไง
แต่เพื่อนทำแม่ต้องชื่อนะหายไปเศร้าคนแล้ว
มาลายดีบ่ในวันนี้
เอ่อกระสอบหนึ่งกับถุงหนึ่ง
อืม
แต่มันหักเน่าน้ำไหม
อ่า
แม่นละ
ขีดน้ำก็มี ลองขีดเบิ่งผู้อยู่คูณสามสี่ยอดลองกินกันเบิ่ง
ผมไม่พ่อลูกชื่อนะยอดยาวนะ
อืม
เห็นแต่เขาป้าจอยได้เคยกิน
แกงใช้แต่ข้าวเบื่ออย่านางใส่บ่ได้พักแยงใส่บ่ได้
จะแกงเห็ดหยังเนาะ
ใส่ได้เพิ่นมาแต่หากใจเฮากับหมู่แต่มันสูตรของเพิ่นบ่
เออ
ตามเพิ่นบอกมาหั่นนะ เฮาก็เจิมเจิมเจิมแล้วก็ต้มต้มเอากระดูกหมูใส่
อืม
เจอเป็นนัวใส่
น้ำมันเย็นดิ
น้ำต้อง <laughs> เอารสดีใส่แซ่บแล้วนี่นะ
ว่ามันสิบ่ขมบ่เฮ้ย
อืม
มันสิบ่ขมบ่เฮ้ย
เพิ่นว่าบ่บ่นั่นปานใดเพิ่นว่า
ฟังชื่ออันชื่อว่าในชื่อนะว่า
หอยเนาะฟังชื่อเนาะขมกันโลดคือย่านมันขมแล้วกัน
มันทำมากินซะ เฮ้ยนี่กับยูดีกินกับบุกิน
บ้าบ่ว่าสิกิน มันกิ่วควันไฟกุ้มกุ้ม
อ๋อ
อืม
น้าอ้วนเขากินไม่ได้
อย่าขอเร็ว
ทุนยายว่าสิบ่เบิดจ้ะ
โอ้ เออบุญมาฝากผัว บุญ บ่บ่มาเก็บเบ้าพริกผักผัวนี่ บ่เก็บเบ้าพริกผักผัว กันว่า มันอยากเน่าเฮ้ยพริกเป็นอย่างวะ มันคือเน่าวะ มัน บ่บ่นะหากระตกวานนี่ มันเน่านี่น่ะ โอ้สุกสลืออยู่ตะเน่าพ่อแม่พี่น้องเลย ป้าต้นนี้สุกแห้งเลย ต้นนี้หลายเลยต้นนี้สุกอ่ะ บ่ค่อยได้เก็บมันพ่อแม่พี่น้อง ก็แต่ปะตาเก็บมือนั่นพุ่นประจัก บ่ได้เก็บเลย เบิ่งมะเขือแล้วกะ ดกจับ มะเขือก็ซ้ำสิกิน ดกกระดก กำลังอ่อนๆเลยมะเขือ เอาบ่นี่ป้ามะเขือนี่
บ่เอา เป้าลายเทื่อถ้ายายนี่นี่
บริเวณป้ามึงห้องป้ามุ่นผู้
ป้ามุ่นกับบ่เอา
<laughs> พริก ไปโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้สาวทองกับสิขอจบคลิปไปแล้วแนวพริกนะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะ ไปแล้ว